ขอเสื้อเชิ้ตกระทิงลูกหนึ่ง
เนี่ยเนี่ย อันนี้ อันนี้ ว่ามันชื่อกระจี อันนี้ชื่อกระดี ที่บอกชื่อกระจี
เอา
เขาบอกเป็นกระทิง
สวัสดีจ้า ใครรอกางเกงเอวยืดป้ายเหลืองนะคะ มาลงเมื่อวานเลยลูกค้า จัดให้ราคาเดิม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้โทษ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 
ยังราคาเดิมอยู่ลูกค้า หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ใครจะเอารีบเลย โปรนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ ป้ายเหลืองจ้า สวัสดีค่ะ พี่คุณครูอุสวัสดีค่ะ อุ้ยสวยจังเลย ดูสีดิ
เขียวเหลืองแดงเลย
โอ้
สัญญาณไฟ
โอ้โห ดูดิ
นึกว่าเป็นไฟสีเขียวเหลืองแดงเลย
พันเก้าคุณพี่ พันเก้า ราคานี้
สี
หายากนะคะ ราคาแบบถูกแบบนี้ กางเกงเอวยืดแฟชั่นผู้หญิงนะคะ สี่สิบห้าโลนะ ได้ สี่สิบห้าโลนะคะ ได้ราคานี้จริงๆขายกันอยู่ สองพันเก้าร้อย นะ แต่ป้ายนี้เราโปรให้นะคะ ใครจะเอา สั่งได้เลย งานสะอาดลูกค้าเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียให้มีอุ้ยเออ เป็นแฟชั่นนะลูกค้า ผ้าค่อนข้างสะอาดนะคะ มีไม่เยอะนะคะ มีไม่เยอะ มีไม่ถึงยี่สิบลูกนะคะ ใครจะเอาสั่งได้เลย มีทุกทุกไซส์ลูกค้า เป็นเอวยืดนะคะ ไซส์แบบ เล็กไซส์ใหญ่มีนะคะ แต่ส่วนมากจะเป็นไซส์สาวอวบเยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็นเอวยืดนะ งานอเมริกานะคะ ดูดิขาวสะอาดเลยลูกค้า สีสวย พันเก้านะคะ ใครรับลูกรีวิวได้ทุกตัวตามรีวิวนะคะ ใครจะเอากระสอบใหม่สั่งกระสอบใหม่ได้เลย มีทุกเนื้อผ้านะคะ ผ้าคอตตอนลินินโพลีนะคะ รวมกันนะ ดูดิลูกค้าสีขาวก็ขาวจริงอะ ผ้าค่อนข้างสะอาดเลยนะคะ ราคานี้ราคาโปรนะคะ หมดโปรเมื่อไหร่ยังไม่รู้ลูกค้า แต่ตอนนี้ยังซื้อได้ราคาโปรอยู่เด้อ สิ ขายง่ายนะคะ กางเกงรุ่นนี้ขายได้ตลอดเลย ใครจะเอากางเกงเอวยืดแบบนี้นะคะ ราคานี้สั่งกันได้เลย งานดีค่ะลูกค้า ชุดคลุมท้องไม่มีเลยค่ะ มีแต่เดทแบบเดทสาวไซส์ใหญ่อะค่ะพี่ โหดูสีดิ สีสดมากนะคะ ขายง่ายกำไรดีนะจ๊ะ ต้นทุนตกตัวละสิบกว่าบาทอีกแล้วรุ่นนี้นะคะ พันเก้าได้ประมาณร้อยห้าสิบตัวบวกลบพี่ ร้อยห้าสิบตัวบวกลบได้เลยนะคะ ร้อยสี่ ร้อยห้าไปเลยอะลูกค้า ต้นทุนสิบกว่าบาทค่ะ ตัวนี้ป้ายห้อยอยู่เลยค่ะ ต้นทุนตกตัวละสิบกว่าบาทลูกค้า ไม่ถึงยี่สิบนะ ดูดิ งานดีค่ะ งานดี ลูกค้าสั่งต่อเนื่องกันเยอะมากนะคะ ของตัวนี้นะ เดท เดททักแชทได้เลยนะคะ จะดูเดททักแชทมาได้เลยจ้า เดี๋ยวส่งให้ดูนะ อ่า สเวตเตอร์ฮูด สามพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้า สเวตเตอร์ฮูดมีนะคะ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ
เนี่ย
อ๋อนี่เหรอ ประยุกต์เขาอ่ะ
ฮะ
ที่แม่ทำมาเหรอ อยากชมเดททักแชทไปเลยค่ะ ลูกค้าทักแชทได้เลย เดี๋ยวส่งให้ดูนะคะ
เอาแม่ล้างล้างจานหลังบ้าน ทำไมอะ
ทักแชทไปเลยลูกค้าจ๋า คือเดทเนี่ยมันไม่ค่อยมีของเลยช่วงนี้นะคะ มีน้อย เปิดกระสอบสเวตเตอร์ฮูด โอ้สเวตเตอร์ฮูดเปิดเยอะมากลูกค้า ทักได้เลย ทักข้อความมาเดี๋ยวส่งคลิปให้ดูนะคะ ใครอยากดูดูคลิปอะไรทักข้อความมาเลย โอ้โหดูดิสีสด สกอตปนการ์ตูน สองพันเก้าร้อย ค่ะพี่เฉลิม สกอตปนการ์ตูน สองพันเก้าร้อย จ้าคุณพี่ โอ้ยดูดีน่ารักเนาะ เป็นแฟชั่นนะพี่ ไม่ไม่ไม่เชยอ่ะ แบบใส่ได้ตลอดนะคะ กางเกงรุ่นนี้ ตัวที่เปิดเหรอคะ ตัวนี้เหรอ กระสอบนี้ยังไม่มีใครรับนะคะ ถ้าลูกค้ารับ หรือว่ากระสอบสเวตเตอร์ฮูดอะไรวะเนี่ย งงละ <laughs> ป้ายห้อย ลูกค้าหมายถึงสเวตเตอร์ฮูดหรือว่าหมายถึงกระสอบนี้คะ โอ้ยลมแรง อ๋อ F ถุงนี้นะคะ โอเค เออ พี่อะไรนะ เดี๋ยวปักหมุดให้ นะคะ พี่ ฮูดลูกค้าทักแชทไปนะคะ เนี่ยแหละมันจะได้ไม่งงไง ถ้าฮูดถามฮูดใช่ไหมเนี่ย เห็นว่างง เริ่มงง ทักข้อความมานะคะ เดี๋ยวส่งคลิปให้ดูนะคะ เดี๋ยวส่งคลิปสเวตเตอร์ฮูดให้ดูต่างหากในข้อความนะ นะคะ จะได้แบบเออ จะได้ดูแบบทั้งคลิปเลยนะคะ มีอยู่ค่ะ มี มีคลิปอยู่ค่ะสเวตเตอร์ฮูด โอเคนะเห็นไหมเนี่ย มันจะงงตรงนี้แหละ ลูกค้าถึงได้บอกว่าแบบ บางทีเราเปิดอันนี้อยู่ลูกค้าถามนี่อันนี้งง แอดมินงงนะคะ ตัวนี้ Star Wars โอเค โอเค พี่สุวรรณ เอาถุงนี้ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว ปักหมุดให้แล้วนะ คุณพี่แคปหน้าจอทัก inbox มาเลยนะคะ ใครจะรับงานอื่น ทักข้อความมา เดี๋ยวส่งคลิปให้ดูนะคะ ใครจะรับงานนี้ที่เปิดรีวิวอยู่นะคะ สั่งกันเข้ามาได้เลย แคปหน้าจอมาได้เลยนะ อ๋อ ฮูดมี เดทมีนะคะ ทักข้อความมานะ จะได้ส่งคลิปให้ดูนะคะ อันนี้พันเก้านะคะ ลูกค้า มีมาลงเมื่อวานมาไม่ถึงยี่สิบลูก ใครจะเอารีบเลยค่ะ วันนี้ไม่มีของเข้า พรุ่งนี้ค่ะพี่ พรุ่งนี้ถึงมีของนะคะ วันนี้ เอ่อ วันนี้ยังไม่มีนะคะ ตู้มันไม่ได้ลงทุกวันพี่ คอนเทนเนอร์มันไม่ได้เข้าทุกวันนะคะ ต้องมีคอนเทนเนอร์เข้าก่อนเราถึงจะมีของมาอีกทีนะคะ ติดตามหน้าเพจได้เลย ถ้ามีของลงก็จะไลฟ์ให้ชมบ่อยๆเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ ทักไว้นะ ทักไว้นะ เดี๋ยวให้ ให้น้องแอดมินเขาหาคลิปให้นะคะ ค่ะ จ้า ทักไว้เลยลูกค้า เดี๋ยวน้องแอดมินเขาทยอยตอบนะคะ อันนี้เลอะฝุ่นหน่อยนะ ปัดปัดเอาหน่อย ใครจะเอากางเกงเอวยืดนะคะ ทักมาสั่งได้เลย หรือใครจะดูงานอื่นนะคะ ก็สอบถามพิมพ์ทิ้งไว้ในข้อความได้เลยค่ะ ไม่ไม่ดูวันที่เฉยๆ พี่ๆสามารถทักข้อความมาได้เลยนะคะ วันนี้เรามีรอบส่งรอบบ่ายเหมือนเดิมนะ ประมาณไม่เกินบ่ายสามโมงนะคะ ใครจะสั่งของสั่งได้เลยจ้า ใครรองานป้ายนี้นะคะ ลูกค้าค่อนข้างรอกันเยอะนะคะ สั่งกันเข้ามาได้เลยของมาลงเมื่อวานสดๆเลย เนี่ยพี่กระสอบหนึ่งก็ได้แบบร้อยกว่าตัวนะคะ หลากหลายเลย ใครจะเอาไปขายตัวละห้าสิบบาทก็ได้ต้นทุนสิบกว่าบาทนะคะ ขายดีมีกำไรทุกคนนะคะ ที่ขายเอารุ่นนี้ไปเนาะ ใครอยากลองจัดเลยลูกค้า จัดได้เลยนะคะ
หาอะไรอ่ะ
หืม
หาอะไร
หามุมไว้เลยแสงมันเหมือนไม่ดูดิ นะ นะคะ คุ้มๆไปเลยคุณพี่ ราคาโปร เดี๋ยวไปรีดหน่อยนะจ๊ะ เอาไปรีดหน่อยจ้ะ มันยับนิดนึงเอาไปรีดหน่อยนะคะ นะคะ อ่ะ โอ้โห ไปเลย อ่า ป้ายเหลืองนะคะ ใครจะเอาแคปหน้าจอมานะคะ พันเก้าร้อย บาทจ้า ขอบคุณค่ะ